นั่งได้เลยจ้ะ นั่งเลย อ่ะ มานั่งดูใกล้ๆ จะแตกต่างจากที่ดู
ใช่ค่ะอืม
ในคลิป ใช่ไหมคะ อันนี้คุณลูกค้าค่ะ เจ็บถึงนี่ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่สุดโคนแล้ว นิดหนึ่งนะคะ ช่างจะรีบตัดรีบเสร็จ อันนี้บ้านอยู่สกลเหรอคะ
ค่ะแฟนเป็นคนสมุทรปราการแต่งงานก็มาอยู่ด้วยกันอยู่สกลเพราะว่าหนูเป็นคนสกล
อ๋อ อันนี้ขับรถมาจากสกลเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะออกแต่แปดโมง
ออกตั้งแต่กี่โมงนะคะ
แปดโมง
แปดโมงเช้า
กลัวมีด่านเพราะว่าเขาชอบมีด่าน
อืม คุณผู้ชายเสร็จแล้วจะไปทานข้าวเลยไหมคะ
ค่ะไปกินอยู่เซ็นทรัล
อ๋อ
อืม ถึงจะพาตัวน้อยมาเที่ยวด้วย
นิดนึงนะคะ เดี๋ยวนี้เขามีแบบมา เอ่อ ลูกค้ามาถึงก็จะไปสวนน้ำด้วยอ่า
อ๋อ
อันนี้เราตัดเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เหลือแค่เอาออก เอาออกแล้วก็หายแล้วค่ะ ช่างขอหาหน่อยนะคะ
อืม อืม
นิดนึงนะคะ
เอ้ยน้องดูแล้วโอ้
นิดนึงค่ะ ขอโทษนะคะ อ่า ได้ตำแหน่งแล้วค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เก่งมากค่ะ
มือฉันเนี่ยจะหัก
<laughs> มาดูไหม มาดูไหม มาเร็ว
ดูไหม
เดี๋ยวให้ดูค่ะ มา
เอา
ฮึบ ชึบ นี่
ดูมันยาวแค่ไหนลูก
ดูสิคะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าตัดไปให้ช่างสุดนู่นแล้ว
อืม
โล่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
คือคนนั่งใกล้ที่โดนตัดไม่โล่ง คนนั่งไกลๆบอกโล่ง <laughs>
ขอร้องอย่าบีบมือเขาอย่างนี้มือเขาจะหัก
อืม มีหมอนให้อยู่ มีหมอนให้อยู่
เนี่ยหายแล้วเนี่ยหายแล้วเนี่ย
หายแล้ว เก่งมากๆแล้วค่ะ ดู
ยาวมาก
มันใหญ่กว่านิ้วชี้ของเราอีกนะคะ
มันถึงไม่ออกมา
นี่ค่ะ สุดยอด สมแล้วกับที่ขับรถมาไกล
ลึกมาก
แต่ไม่เป็นไร เราใกล้กว่า เคสแรกเป็นพี่ที่มาจากชุมพรค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราใกล้กว่า ใจเย็นๆนะ <laughs> หายแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีแผลนะคะ แต่เดี๋ยวทำแผลให้ค่ะ